สนับสนุนโดย Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง WAXY ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย TFIC Furniture Outlet Challenger Hall 3 เมืองทองธานี 30 กันยายน ถึง 4 ตุลาคมนี้เท่านั้น นาทริปแบล็กชาย แชมพูปิดผมขาว รับรองโดยช่างผมไทย แชมป์ผมโลก เครื่องดื่มตราคอมมานโด มีกรดอะมิโน ไลซีน ทอรีน ความสำเร็จเกิดขึ้นได้แค่ลงมือทำ
มาครับผู้ชมครับการติดตามหาตัวหนุ่มแบงค์เนี่ยนะฮะคุณวัชรากรมโนปิงนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายสินเชื่อธนาคารแห่งหนึ่งเจ้าตัวหายตัวไปเนี่ยนะฮะอยู่ตรงบริเวณเขาเรียกว่าเป็น
สะพานบ้าน
สะพานแถวท่าผาใช่ไหม
สะพานชื่อว่าสะพานบ้านแม่ถอดนะคะซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเขาไม่กี่ร้อยเมตรที่รู้ว่าหายไปบริเวณตรงจุดนั้นเพราะว่าเจอรอยเท้าเดินจากบ้านไปสิ้นสุดที่สะพานค่ะ
นี่ คุณผู้ชมครับวันนี้เท่ากับ